ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไป ดำเนินรายการโดยลุงสนามหลวงสหายยังบลัดและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
ครับผมกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการคืนนี้ครับสามสหายไกลกังวลครับช่วงที่แล้วเราทิ้งประเด็นไว้ที่ว่าทักษิณสู้ไม่สู้แล้วทักษิณสู้ถึงตรงไหนครับคุณลุงสนามหลวงมีความเห็นอย่างไรครับ
คือชอบมีคนใช้คำว่าดีล ทักษิณต่อรองเจรจา ผมว่าเขาก็ต่อรองเก่งนะต่อรองมา10 ปีนะ <laughs> ถ้าเป็นผมนะปีแรก ชกแม่งเลยนะคือไม่ได้ต่อรอง อันนี้ก็บอกเว้ยไอ้คนมันประเภทเชียร์ทักษิณก็มึงได้ไปเชียร์ภูมิพลนะกูถามฮะ ก็เขามาตามระบบมีผลงานดีไม่เชียร์ไปเชียร์หมาที่ไหนกูถาม ผมก็งงนะ ก็ทำประโยชน์มึงไม่เชียร์จะเชียร์ใครมึงจะไปเชียร์พระเทพอะฮะ ไปเชียร์บรรหารเหรอหรือเชียร์เนวิน หรือเชียร์อภิสิทธิ์ มันก็แปลกว่าคือคนมันเก่งกูก็เชียร์ เขาทำให้ประโยชน์ได้ ใช่ไหมเมื่อก่อนชกมวยผมก็เชียร์เขาทรายมันเก่งไม่เชียร์ฝั่งตรงข้ามบ้าป่ะ มันซ้อมดีมันมีระเบียบวินัยดีใช่ไหมมันทำงานจริงจังอ่ะคนก็สัมผัสได้ครับ
ครับ
เหมือนอย่างกับว่า คนเขาเคารพ พระองค์นี้เราก็เคารพตามเพราะคนเขาศรัทธากันครับ
ครับ
เขามีผลงานก็เชื่อกันไป ผมจะไม่ไปดูถูกนะ ผมจะไม่ไปเรียกว่าจันทร์โมแกนผมไม่เรียกนะครับเขาเรียก หลวงพ่อพระธรรมชิวผมก็เรียกจะไปเสียหายอะไร เขาทำประโยชน์แล้วเรานับถือเนี่ยเรานับถือสิ่งที่คนนับถือเราไม่ได้นับถือสิ่งนั้นนะเรานับถือคน
จากผลงานใช่ไหมครับ
คนที่ได้ประโยชน์คนที่ทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติ บางครั้งเราจะไปดูแต่ด้านร้าย ผมนับถือบริษัทที่เลี้ยงไก่ราคาถูกให้ผมได้กินผมก็นับถือ สมัยผมเป็นเด็กนี่กว่าจะได้กินไก่ตัวแม่งต้องรอนะรอตรุษจีน คุณฟังเพลงดาวลูกไก่ไหม กว่าจะฆ่าแม่ไก่ต้องมีพระธุดงค์พระธุดงค์ก็ลงกดตะวันกบฏแทงสองถึงจะฆ่าลูกไก่ไปเกิดเป็นดาวอะ ใช่ป่ะ
ครับ
ไม่ใช่ฆ่าทุกวัน5 ปีฆ่าสักตัวใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูประโยชน์ที่เขาทำ ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วยังไงครับต่อรองแล้วมันยังไงต่อรองแล้วมันไม่ดีล่ะ มันไอการรบสิ่งนี้ไอสหายยังบัตรเคยอยู่หน่วยสู้รบเคยต่อรองไหมฮะ หรือว่า ฆ่าไม่ให้หมดเลยไม่ต้องต่อรอง
คือในการต่อสู้กันเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ต้องมีจังหวะ บางครั้งมันก็ลบ บางครั้งมันก็ ต่อรอง นะครับบางครั้งมันก็พักรบ อะไรแบบนี้ มันก็มีแต่ว่ามันก็เป็นย่อยๆ
ใช่ผมดูหนังสงครามหนังแต่ละเรื่องมันก็ต้องส่งทูตไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ยอมไม่ยอมอย่างงี้อะไรไม่ยอมมาลบกันฮะมันก็ต้องมีเจรจา ใช่ไหม
มันเป็นกลยุทธ์ ซึ่งมันไม่ใช่ยุทธศาสตร์
แล้วสมมติว่านะ คุณคิดว่าทักษิณสู้กับเจ้าไหวอะแรกๆเลย2544อยู่มาครบเนี่ย อวยทั้งหมดเลยส่งมา โดนไล่ไปแล้วก็ส่งสมัครส่งสมชายส่งยิ่งลักษณ์โดนยึดอำนาจไม่รู้กี่รอบ
ครับ
แล้วคุณคิดว่าเขาสู้ได้แต่ไม่มีทหารสู้ได้เลย แล้วเขาต่อรองมันเสียหายตรงไหนคุณจะให้เขารบนะ ทักษิณมันไม่สู้เลยผมว่าเขาฉลาดเขาถึงไม่สู้จริงไหมสู้แล้วแพ้สู้ทำบิดาคุณเหรอครับ จริงว่า
ครับ
สหาย112เขาบอกมี3ข้อใช่ไหม ถ้าสู้ไม่ได้ให้ถอย
ครับ
ถ้าสู้โดยกำลังไม่ได้ ให้ใช้สติปัญญา ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าจะสู้ด้วยกำลังต้องชนะให้ไว ไม่ใช่ว่าลบกันมันไม่ได้เราต้องชนะให้ไว
ครับ
เขาก็พูดก็ถูกครับสู้ไม่ได้ก็ถอยก็เหมือนคุณอยู่ในป่าใช่ไหม
ครับ
มันมา 20,000 คนคุณอยู่กัน20 คนจะไปชนไง
ครับเราก็ต้องหลีกครับ
ก็ต้องหลีกต้องมุดต้องคอยแย่
รักษากำลัง
รักษากำลัง ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาพื้นๆนะ เขาไม่สู้งั้นนี้ผมว่ามันยังไง ผมว่าเขาก็สู้วิถีของเขาอ่ะซึ่งเราไม่เกี่ยวมันถามว่าเราสู้เราไม่ได้เป็นคนดูมวยนะ ทุกวันนี้คุณคือเจ้าภาพครับคุณไม่สู้เรื่องของคุณ ผมจะสู้ทักษิณสู้ไม่สู้เรื่องของเขา ผมจะสู้อ่ะ
ถูกต้องครับ
เป็นงานของผม ถามว่าทักษิณจำเป็นต้องสู้มันไม่จำเป็นเลย ทักษิณไม่สู้นี่ไม่เป็นไรเลยนะครับ ไม่เสียหายด้วยเขาไม่ได้เดือดร้อนไม่สู้ก็ไม่เดือดร้อนแต่เราเดือดร้อนจริงไหม
ถูกต้องครับ
คุณไปว่าเขาสู้ไม่สู้ผมก็งง
การต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย มันเป็นเรื่องของประชาชนนะครับ
นี่เป็นเรื่องของเราอ่ะ เพียงแต่ว่าเราเลือกเขาอ่ะไอ้เขาจะสู้ไม่สู้มันเกี่ยวอะไรกับเราด้วย ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆเขาจะสู้เขาคุณต้องให้สิทธิ์ในการสู้เขาว่าจะสู้แบบไหนต้องสู้แบบที่คุณบอกเลยคุณเป็นใครวะฮะ
เขาก็มีวิธีสู้ของเขา
คุณบอกว่าเฮ้ยจะต้องงี้เลยชนด่าแม่งเลยไม่ต้องอวยหรอกด่าพ่อล่อแม่เลยไอ้บอดมึงยิงพี่มึงอย่างนั้นเหรอฮะ เขาเป็นใครคุณเป็นใคร
ครับ
ถ้าเขาสู้แบบผมนะเขาชิบหายไปนานแล้ว จริงว่า
ใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยบอกเขาสู้อย่าง ผมก็สู้สไตล์ผมซึ่งเขาไม่เคยสู้แบบผมนะแต่ผมไม่เคยไปว่าเขานะ
ครับ
เพราะเขาคือคนที่ทำประโยชน์คนละด้านเขาบริหารครับ เขาไม่ใช่เชกัวร่าถ้าเชกัวร่ามาผมก็ไม่เลือกนะ ถ้าเชกัวร่าทักษิณเป็นเชกัวร่ากูก็ไม่เอานะ
ครับ
เพราะผมต้องการนักบริหารผมไม่ต้องการนักปฏิวัติ
ครับ
ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศเราเราต้องการนักบริหารคนที่จัดการเรื่องเกี่ยวเทคโนโลยี บริหารประเทศให้มันเจริญ เราไม่ต้องการเชกัวร่าเราไม่ต้องการเหมาเจ๋อตงหรือโพพจน์กูไม่เอา หรือกิมอินซงกูไม่เอา
คือนักบริหารนี่จะมาหลังจากที่นักปฏิวัติต้องเปลี่ยนระบอบก่อน ครับ นักปฏิวัติ หรือว่านักสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนนี่ต้องสู้ก่อน ให้ได้เป็นของประชาชนก่อนจากนั้น ค่อยคัดสรรผู้บริหารที่ดีที่มีความสามารถมาบริหาร
คือหมายถึงว่า
เพื่อให้ได้ระบอบที่ดีก่อนครับ
เราปูทาง
ใช่ถูกต้องครับ
ให้รถมันวิ่งได้
ใช่เพราะบางทีนักบริหารนี่เขาต่อสู้ไม่เป็นนะเขาถนัดในการบริหาร เพราะฉะนั้นต้องแบ่งกันทำหน้าที่นะครับ
เหมือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่นะ มันก็ต้องมีรถเป็นป่าก็ต้องมีรถไปเกรดใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เกรดไปทาง
ครับ
เอาต้นไม้ออกแล้วก็ไปปูเอาหินลง
ครับ ต้องใช้รถแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน
แต่ละประเภท
รถรุ่นบุกเบิกรถบุกเบิกก็ต้องไถป่าก่อน
ไม่ใช่ไปด่ารถ เกรดบอกทำไมไม่ลาดยางกูลาดยางไม่เป็นกูจะไปบดไม่ได้
มันคนละหน้าที่มันถนัดกันคนละแบบครับ
แล้วบดเสร็จแล้วไม่ใช่ให้มันมาวิ่งนะให้คนอื่นวิ่ง
ครับ
ไอ้รถทำถนนไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วมันวิ่งเองไม่ใช่นะครับ เรามีหน้าที่ทำถนน
ครับ ครับ
ไอ้รถเบนซ์รถจี๊ปรถอะไรของคุณดีๆนะ รถจากัวรถเบนซ์เนี่ยคุณไม่ต้องมาทำถนนผมทำเอง
ครับ
แล้วพวกคุณมาวิ่งผมมีหน้าที่ทำทาง
มัน
แล้วก็เลิกกันไปทำที่อื่นต่อ
ใช่ครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับก็คือว่า เปลี่ยนระบอบผมเปลี่ยนเองทักษิณไม่ต้องเปลี่ยนหรอก นะ แล้วถ้าใกล้ๆผมว่าเขาคงยังมาช่วยเปลี่ยนนะ หรือไม่มาแล้วแต่เขานะ
ใช่ครับ
คือตอนนี้เป็นโอกาสที่ว่ามันรอดก็รอดทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้การไปเที่ยวตำหนิติเตียนอะไรเนี่ยนะผมว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราคือว่างานปฏิวัติเป็นเรื่องของเรา แล้วไอ้ประเภทมาบอกว่า อีกอย่างนึงทักษิณหลอกเสื้อแดงไปสู้แล้วก็ไปติดคุกแล้วก็ไม่ช่วยเนี่ยผมว่ามันยังไง ผมว่าเขาหลอกเลยครับเนี่ยฮะ ทำไมให้เขาหลอกให้เขาหลอกแล้วก็ถือว่าเสียโง่ไป <laughs> หรือว่าคุณว่ายังไง
ส่วนใหญ่คนเสื้อแดงที่ผมสังเกตดูเขาออกมาต่อสู้เขาก็มาต่อสู้ด้วยใจนะ
แล้วเขามาเองนะ
เขาไม่ได้จ้างมานะครับ เขามาต่อสู้ด้วยใจอยากเห็นคนที่ทำงานที่เขาเห็นผลงาน ที่ถูกรังแกเขามาต่อสู้อย่างนี้ ส่วนใหญ่นะครับที่ผมสัมผัสมา เขาไม่ได้ว่าจ้างมาหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นควายแดงอะไรลักษณะนี้
อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาแต่ผมด่าแม่เลยนะ ไอ้ประเภทที่บอกว่าทักษิณหลอกเสื้อแดงมาติดคุกติดตารางแล้วไม่ช่วยผมว่าพวกนี้นะพวกปากหมา คือมึงทำอะไรมึงก็ทำไปเถอะมึงไม่ยุ่งกับคนอื่นเขาเขาสู้ของเขาเขาลำบากก็สู้ การต่อสู้ถ้าไม่ลำบากสู้แล้วแม่งไปนอนห้องแอร์มันเรียกว่าการต่อสู้หรือว่ากูถาม
เขามาต่อ
สู้แล้วถูกจับตรงนี้มันก็คือการต่อสู้
ครับเขามาต่อสู้ด้วยความเต็มใจครับ
ใช่คือการต่อสู้มันต้องมีการบาดเจ็บล้มตายสูญเสีย เพราะฉะนั้นนี่นะ ถ้าสู้แล้วสบายมันเรียกว่าการต่อสู้ไอ้การกินเลี้ยงบุฟเฟ่ต์คุณถือว่าเป็นการต่อสู้ไหมฮะ ไปแล้วกินให้เต็มที่เลยต่อสู้ไหม
การต่อสู้นี่มันต้องเสียสละนะครับจิตใจมันต้องพร้อมที่จะเสียสละ คือนักสู้ทุกคนเนี่ยเขาจะมีจิตใจที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว
อ๋อต้องตรงนั้นก่อน
ต้องตัวนี้ก่อนนะครับ
คือเป้าหมายนี้เพื่อประชาชนก่อนใช่ไหมครับ
เพื่อประชาชนก่อนครับ
คือ ถ้าภาษาพระเรียกว่าฉันทะไม่ใช่โลภะ
ครับครับ
คุณต้องรักในสิ่งนั้นเห็นคุณค่ามัน คุณต้องเชื่อเห็นคุณค่า คนไอ้นี่มันบ้าสู้ไปทำหาสู้กูเห็นมันได้อะไรเลย คุณเห็นคุณค่าว่าเป็นการปลดปล่อยมนุษยชาติ มันทำให้คนมีเสรีภาพทำให้ประเทศที่เจริญก็พัฒนาเพราะตรงนี้แหละ ทำไมเกาหลีเหนือต่างกับเกาหลีใต้มันต่างกันตรงนี้
ครับ
เกาหลีใต้มันมีประชาธิปไตยเกาหลีเหนือมันไม่มี ใช่ไหม
ครับ
มันถึงเจริญคนละเรื่องเลยไง เพราะฉะนั้นเขามองเห็นถึงคุณค่าตรงนี้ครับแล้วก็ทำ ไม่ใช่เขาไปมองว่าเฮ้ย สู้แล้วรวยนะเดี๋ยวทักษิณให้เงินคนละ50,000เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ หรือไอ้บางคนมันบอกว่าเราพูดเสร็จไปกดเงิน50เหรียญขอโทษ50เหรียญน้อยไปสำหรับผมผมไม่เอาหรอก ใช่ไหม
ครับ
คือ เราเห็นคุณค่า มากไปกว่านั้นน่ะ แล้วทำไมบางคนถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ด่าทักษิณกูจะด่าทำไม กูไม่เข้าใจว่าทำไมกูต้องด่าด้วย กูจะต้องไปสนที่ลิ้มเลยฮะต้องไปด่าทักษิณคุณรู้สึกว่าทำไมคุณไม่ด่าฮะคุณยังบัตรคุณศรัทธาทำไมไม่ด่าทักษิณ
ผมจะไปด่าเรื่องอะไรครับ
ด่าเขาทำผิดพลาดหลายเรื่องไง
เรื่องอะไรบ้างครับ
เขาไปอวยเจ้าเขาไม่ปฏิวัติไม่เปลี่ยนระบอบ เขาไม่สู้เขาไปดีลกับเสีย
คุณรู้ได้ยังไง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ข่าวล้วนแต่ข่าวได้ยินข่าวมาเฉย แล้วคุณจะรู้ได้ว่าจริงไม่จริง
ผมก็ลืมถามว่าแล้วมึงเป็นใครมึงรู้ได้ไง ขนาดกูยังไม่รู้เลย
อันนี้ในมุมถ้าเกิดสมมติว่าคุณลุงสนามหลวงเป็นทักษิณเองเนี่ยเจอทั้งยึดทรัพย์เจอทั้งทำลายชินวัตร อยู่ตลอดเวลาถามว่าถ้าเป็นคุณลุงคุณลุงจะสู้ไหมครับ
อย่างนี้นะครับ คุณไปอ่านตาดูดาว เท้าสะดุดวังเอ้ยไม่ใช่ตาดูดาวเท้าติดดิน
ครับ
ผมมาเปลี่ยนเป็นตาดูดาว ตีนสะดุดวังอยู่เรื่อย
สวนตั้งแต่หมัดแรกแล้ว
คือคุณไปดูประวัติเขานี่นะเขาสู้ล้มละลายชิบหายวายป่วงเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเขาประเภทล้มลุกคลุกคลานทำก็เจ๊งชิบหายหมด
ครับ
จนเติบโตจนมันมีตลาดหลักทรัพย์ทำให้เขารวย
ครับ
ครับ
เอาหุ้นแปรรูปแล้วก็ซื้อดาวเทียมได้เพราะเขาไม่ได้มีเงินนะครับ แต่เครดิตเขาเนี่ยมันขายได้ในตลาด AIS ในตอนที่หุ้นเท่าไหร่ ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่มันเกิดเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย คุณไม่เชื่อไม่เป็นไรครับเรื่องของคุณ คุณหมอว่าเขาเป็นครอบครัว มันก็ครอบครัวทั้งหมดแหละหรือใครไม่มีครอบครัว CP เป็นครอบครัวไหม
ครับ
เสี่ยเจริญเป็นครอบครัวไหม
ครับ
เมื่อก่อนลักกี้เฟลเลอร์มันก็ครอบครัว
ครับ
ไอ้บิลโกบิเกตครอบครัวป่ะ มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ครอบครัวไอ้หานั่นไม่มีครอบครัวคนเดียวด้วยซ้ำไป แล้วมันยังไง จอร์จวอชิงตันครอบครัวลินคอล์นก็ครอบครัวจริงไหม
ครับ
ครับ
มหาบุรุษครอบครัวหมดมหาตมะคานธีก็ครอบครัว
ครับ
สุญญ์เสนก็ครอบครัวแล้วมันยังไง ให้มันเป็นพรรคเลย เพราะฉะนั้นนะครับไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ว่าคนเขาเอาอย่างนั้น อีก100 ปีเขาคงไม่เลือกทักษิณเพราะทักษิณตายเป็นนานแล้ว มันก็เลือกคนอื่นจริงไหม
ครับ
ถูกต้อง
มันก็ ช่วงนี้มันคืออย่างนี้ครับ มึงจะกล้าว่ากล้าไปที่แต่คนเขาไม่กล้าคุณก็กล้าไปที่ คุณจะไปเลือกบรรหารตายหรือไปเลือกใครวะเลือกในวินเรื่องคุณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราก็อย่างที่คุณยังหวัดพูดคือว่าเราต้องการให้ประชาชนได้สิทธิแล้วก็คัดเลือกคนที่ดีที่สุด แต่กี้นี้มีคนบอกว่า ถ้าเสียมาพวกเสื้อแดงจะถูกกำจัดอันนี้ผมขอค้านนะ ผมว่าคุณพูดตกประโยคนึงนะแต่พวกเสื้อเหลืองจะโดนก่อน ตอนนี้คนของพ่อนะคุณว่าเหลืองไม่เหลืองคนของภูมิพลเนี่ยไอ้คนเข็นรถคุณว่าเหลืองหรือแดง ไอ้ดิสธรที่มันเข็นรถให้ภูมิพลคุณว่าเหลืองหรือแดง
เหลืองอะเหลืองอะ เหลืองครับ
ไอ้เหี้ยนั่นโคตรเหลืองเลย คุณว่าจิยุอิสลางกูลมันเหลืองหรือแดง
ผมก็ว่าเหลืองหมดอะ
แล้วทำไมมันเด้งอ่ะ คุณคิดว่าหมอหยองนี่เหลืองหรือแดง
เหลือง
แล้วตายไหมปากรมเหลืองหรือแดง
ครับ
พี่น้องของศรีรัตน์เหลืองหรือแดง เพราะฉะนั้นคนที่เสียกำจัดจริงๆไม่ใช่เสื้อแดงแต่เป็นเสื้อเหลืองนะครับ ไอ้เปรมกำจัดเสื้อแดงไอ้เสียกำจัดเสื้อเหลืองตกลงตายทั้งคู่ จริงไหม
ครับ
มึงไม่ต้องไปวิเคราะห์หรอกตายทั้งคู่
คือผมว่าอย่ามาดูเหลืองหรือแดงเลย เพราะว่า ตายหรือไม่ตายมันอยู่ที่ตัวเขา ว่าเขาเป็นคนยังไงแค่นั้นเอง
หมายถึงยังไง
ก็อยู่ที่นิสัยเขานิสัยเสีย เขาเป็นนิสัยยังไง
โอ้
เราดู ตรงนี้เราดูตัวบุคคลนะ
ใช่ ตรงนี้ผมว่าเสียมีข้อดีอย่างหนึ่งนะ
ดียังไงครับ
ให้ความเท่าเทียมคือเสื้อเหลืองเสื้อแดง
ถูกต้องถูกต้องนี่ครับ
มันทำให้เหลืองแดงมาสามัคคีกันคือจับมือกันไอ้เสื้อเหลืองบอกกูไม่เอาเสีย
ครับ
ไอ้เสื้อแดงผมว่าจริงไม่มีใครเอาเสียหรอก เสื้อแดงเนี่ยนะ มันจะแดงไม่แดงก็คือเป็นประชาธิปไตยหรือไม่
ครับ
ถ้าใส่เสื้อแดงถ้าไปบ๊อบเสื้อแดงนะ แล้วยังเอาเจ้าอยู่ผมว่าไม่ใช่เสื้อแดงนะผมบอกตรงๆผมไม่ใช่ดูถูกพวกคุณนะ
ครับ
ถ้าพวกคุณยังมีความเป็นขี้ข้าอยู่ในใจนะ คุณยังหวังพึ่งราชวงศ์หวังพึ่งภูมิพลหวังไอ้ประเทศคุณคงไม่หวังเพราะประเทศมัน <laughs> คุณหวังพึ่งเสียเนี่ยนะ กูว่ามึงจะเป็นเสื้อแดงเสียเวลาว่ะ อยู่เฉยๆเถอะนะอย่าเลยเพราะว่า เรากำลังเปลี่ยนระบอบ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องเข้าใจว่า เราต่อสู้เราดูที่ความคิดนะครับ ถ้าความคิดคุณเนี่ยรักประชาธิปไตยความคิดคุณเป็นไทยไม่เป็นขี้ข้าไม่เป็นขี้ฝุ่นใต้ตีน ไม่ไปยึดมั่นในระบอบเทวดา ภูมิพล วชิราลงกรณ์หรือสิรินธรมันไม่ใช่คนมันเป็นเทพ ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นเทพอ่ะมันจะอ้วนขนาดไหนมันก็ดูดีอ่ะ ผมไม่หวีหวีไม่ล่าเมื่ออะไรก็ไม่รู้ถ้าเป็นคนอื่นคุณด่าชิบหายเลยใช่ป่ะ
ครับ
แต่บังเอิญว่ามันเป็นบรมวงศานุวงศ์ข่าวสองทุ่มอ่ะ ถามว่าคนนิสัยสันดานแบบไปเสียนะถ้าไม่ใช่เป็นกษัตริย์นะมันจะอยู่ยังไง ใช่ไหม
ครับ
ขอโทษนะครับ เลวยิ่งกว่าไอ้ที่เราด่าสมัยก่อนลูกเฉลิมสมัยนี้เขาดีแล้วนะ <laughs> เลวยิ่งกว่าลูกวัฒนาอีกใช่ไหม
ครับครับ
ครับ
มันเลวยิ่งกว่าไอ้บรรดาสารพัดเสียที่ไปมีปัญหา เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณยังเชื่อในระบบวรรณะคุณก็ไม่ต่างจากเปรม ถ้าคุณยังเรียกเสียว่าพระบรมนะ ถ้าคุณยังหวังจากมันคุณเรียกภูมิพลว่าในหลวงเนี่ยนะ คุณยังกลัวยังเกรงมันนะคุณจะไปต่างจากเปรมตรงไหนวะกูถาม มันก็ขี้ข้ากัน
แล้วให้เรียกยังไงครับ
แล้วแต่คุณคิดในใจอย่าเรียกดังเดี๋ยวติดคุก ถ้าคุณยังไปโจมตีนะครับผ่องพันว่าเรียนแบบเจ้า
ครับ
ผมว่าคุณก็คือไม่ได้ต่างอะไร
ครับ
คุณยังนับถือระบอบเจ้า
ถูกต้อง
คุณยังบอกว่าทักษิณไปนั่งเรียนแบบเจ้าในวัดพระแก้ว
ครับ
ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เจ้าครับมัน ผมว่ามันไม่ใช่คนด้วยซ้ำไป ถ้าคุณยังมองคนที่ชั้นวรรณะนะ
ครับ
คุณยังมีจิตสำนึกของความเป็นวรรณะว่าเขาเป็นกษัตริย์ ก็เหมือนกับที่เปมันบอกว่ามันเป็นคนดี
ครับ
เราเป็นไพร่
ครับ
เราไม่ได้ถูกปกครองเพราะฉะนั้น ผมถือว่าจะแดงจะเหลืองมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณจะเป็นเสื้อแดง คุณต้องเป็นเสื้อแดงที่รักเสรีภาพ รักสิทธิรักความเสมอภาค
ครับ
ถ้าคุณไม่รักตรงนี้นะ คุณยังยกย่องบูชาเจ้า
ครับ
ผมว่าคุณไม่ใช่เสื้อแดง
ผม
ไม่ใช่เสื้อแดงแต่ถ้าคุณเนี่ยนะ เคยอยู่กับพันธมิตรแต่คุณรักความเป็นธรรมคุณรักประชาธิปไตยคุณก็เป็นเสื้อแดง เสื้อแดงเพราะหมายถึงใจนะ
ครับ
ใจที่เคารพในความเป็นมนุษย์ ถ้าคุณเคารพเทพเจ้าคุณเคารพเทพเคารพภูมิพลเนี่ย
ครับ
คุณไม่ใช่
แต่สลับข้างกัน
สลับข้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าจริงๆนะมนุษย์เนี่ย ในเมื่อได้เห็นได้เข้าใจแล้ว ผมเชื่อว่ามันมีชะตากรรมเดียวกัน แล้วผมก็เชื่อว่าคนลึกๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เป็นคนดีนะ คนเรารักที่จะดี คุณสังเกตนะ คนไทยและคนเอเชียไปอยู่ในอเมริกาแต่ขยันที่เป๋งไง
ครับครับ
ใช่ไหม เพราะมันได้ค่าแรงชั่วโมงละ10 เหรียญ20 เหรียญเนี่ยมันก็ทำ10 เหรียญเท่าไหร่ว่าเดี๋ยวนี้320 เหรียญ700ชั่วโมงละ700มันเอาไหม
ครับ
ครับ
ทำงานบ้านเราไม่700ทำ3 วันไม่ได้700ดี2 ชั่วโมงได้แล้ว
ครับ
มันก็ขยันใช่ไหม
ใช่ครับ
คนเอเชียคนไทยคนแล้วไปอยู่เมืองนอก รวยเก็บเงินได้ครับ ขยันกว่าฝรั่ง แต่มาอยู่เมืองไทย เมื่อก่อนนี้แม่บ้านทำ24 ชั่วโมงได้เท่าไหร่ว่าเดือนละ 2,000 อยู่ที่นู่นทำ8 ชั่วโมงถ้าเกิดมีโอทีได้2 เท่า คนเราเนี่ยมันรักที่จะเป็นคนดีครับคุณต้องเชื่อตรงนี้ก่อนนะ คุณถึงจะเป็นเสื้อแดงถึงจะเป็นประชาธิปไตยได้
ครับ
แต่ถ้าคุณยังดูถูกคนด้วยกันเองนะคุณไม่เชื่อว่ามนุษย์มันจะดีได้ คุณเชื่อว่า ต้องเป็นอีกคนชั้นหนึ่งต้องเป็นคน ชั้นสูงจึงจะปกครองคนทั่วไปได้ผมว่าก็ไม่ใช่แล้ว ดังนั้นจริงๆนะ ผมไม่รู้คุณยังบัตรเป็นเสื้อแดงหรือเสื้อเหลืองหรืออะไรผมไม่รู้นะหรือคุณศรัทธาเป็นยังไง แต่ผมบอกตรงๆว่าผมไม่เคยให้ความสำคัญกับเสื้อเหลืองเสื้อแดงผมเฉยๆผมไม่ได้ดีใจว่าคุณเป็นเสื้อแดงหรือด่าว่าคุณเป็นผมเฉยๆนะผมไม่รู้ผมประหลาดผมไม่รู้นะ คุณเป็นยังไง
ผมเอาหัวใจแดงดีกว่าหัวใจแดงครับ
เป็นยังไงก็หัวใจแดง
หัวใจรักประชาธิปไตย
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย
อยากบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขันคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสวรรค์ของเรา